ความเกลียดชังความริษยาความยึดติดและความรัก ทั้งหมดเกิดจากความไม่รู้ แต่ความรัก ความเมตตาความดีความเข้าใจ และความอ่อนน้อมมีอยู่ในตัวของมนุษย์ องคุลิมาล ถ้ามีคนโหดร้ายอำมหิตอยู่บนโลกใบนี้ ก็ย่อมต้องมีคนดีเช่นกัน เจ้าแค่เปิดตามองแล้วเจ้าก็จะเห็นเอง
อืม ท่านไม่ใช่คนธรรมดา
เราเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว และกำลังพิสูจน์การตื่นแล้วของเรา ว่าทุกคนสามารถตื่นได้เช่นกัน เส้นทางของเราเปลี่ยนความโหดร้ายเป็นความไม่กลัว และหยุดเส้นทางแห่งความเกลียดชังได้ เจ้าก็เดินบนเส้นทางของความรักได้นะองคุลิมาล
นี่ท่านคือ